สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน สมาชิกทั้งเก่าทั้งใหม่ สมาชิกคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณท่านสมาชิกที่ติดตามมาจาก TikTok นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตความรักนะคะปักแรกของเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมีนนะ เรื่องราวความรักของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนำมาเรามาดูนะคะ พลังงานของชาวราศีมีนและคู่ครองคนรักเป็นชาวธาตุใดราศีใด เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยหรือว่ามีการวางแผนการจะเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ราศีมีนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ พลังงานความเป็นครอบครัวความมีความสุขอ่ะสิบถ้วยสี่คทาความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าบางคนบางท่านน่าจะเหมือนกับ เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่ดีๆเนาะ หกคทาขึ้นมาเนี่ยเออมันเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนกับชาวราศีมีนคนโสดที่เหมือนกับว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือว่าพลังงานของคนโสดจริงๆอ่ะแล้วมาเจอความรักความสัมพันธ์กับคนใหม่คบคุยกันแล้วก็มีการแต่งงานกันหรือว่าตกลงอยู่กินกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นเหมือนกับเรื่องราวที่มันเหมือนกับ เป็นเรื่องราวที่แบบเป็นดราม่า toxic นะคะ หรือว่าเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมา แล้วมาเจอคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนก็ได้เนาะ ก็โอ้โหเป็นแบบชาวราศีมีนที่ดวงออกมาน่าอิจฉาน่าดูเลยนะคะสิบถ้วยขึ้นมานะคะ แสดงว่าในช่วงของระยะเวลานี้หรือว่าเดือนมีนาคมนี้ชีวิตคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ ชาวราศีมีนน่าจะมีความสุขในเรื่องของความรักนะคะ เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องราวความรักเป็นอย่างไร เราไม่ต้องถามถึงอดีตเนาะอดีตมันก็เป็นเพียงแค่แบบเรื่องราวที่แบบทำให้เรา ได้นำบทเรียนบางอย่างนะคะ เป็นเหมือนกับบทเรียนสะท้อนสอนจิตใจเราว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราใช้ชีวิต ได้เหมือนผ่านอุปสรรคมาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะพอเราผ่านมาได้แล้วเราก็อยากจะลืมลืมมันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนบางท่านชาวราศีมีนพบเจอคนใหม่นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ มาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขามีความมั่นคงแล้วก็จริงใจให้กับชาวราศีมีนเนาะมันเป็นการเริ่มต้นนอกจากเป็นการเริ่มต้น กับคนใหม่แล้วนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามีการใช้ชีวิตที่แบบปรับจูน balance เข้าหากันกับคู่ครองคนรักด้วยเนาะแต่ว่ามันเหมือนกับไม่ได้ซีเรียสนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะดูคนโสดก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะคบหากันไปเรื่อยๆคู่ครองคนรักก็คงจะไม่เจ้าชู้นะคะเขาคงจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนดีอ่ะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเคย มีครอบครัวมาแล้วนะคะหรือว่าเคยใช้ชีวิตคู่มาแล้วแล้วก็ผิดหวังพอมาเจอกับชาวราศีมีนอาจจะเหมือนกับดูความที่แบบเขามีความมั่นคงแล้วก็จริงใจมากขึ้นอ่ะอัศวินถือเหรียญอ่ะ ในเรื่องของการคบหาดูใจกันน่าจะเหมือนกับว่าพยายามที่จะอดทนนะคะ อดทนในเรื่องของบางทีอ่ะเขา โกรธหรือว่ามีอารมณ์โมโหมาจากข้างนอกนะคะเขาจะเก็บไว้ในใจนะคะพอมาพบเจอชาวราศีมีนชาวราศีมีนจะเหมือนว่าแบบว่าเป็นเหมือน เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่แบบมีแต่ความสุขให้กับเขานะคะฉะนั้นเขาจะลืมลืมในเรื่องของความโกรธความเครียดในเรื่องของการงานด้วยเนาะคือจะไม่เก็บในเรื่องของภายนอกเข้ามาทำให้ความสุขในครอบครัวหายไปอะไรประมาณนี้เนาะเป็นการเริ่มต้น สองถ้วยขึ้นมานะคะมันเป็นความรู้สึกดีๆอ่ะคือชาวราศีมีนจะได้เจอ คนโสดเนาะได้คบได้คุยกับคนที่แบบดีอ่ะคือเป็นเนื้อคู่เป็นคู่แบบ คู่ที่แบบเป็นคู่กันจริงๆเลยนะคือแบบคลิกกันแล้วเป็นครอบครัวที่แบบมีความสุขนะคะ มีการที่แบบว่าพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกันและกันอ่ะเออสามถ้วยขึ้นมานะสามถ้วยคู่กับ The Justice ตรงเนี้ยคือต่างคนก็ต่างมอบความสุขให้กันและกันอ่ะโอ้ยน่าอิจฉาจังเลยนะคะแถมสองถ้วยมาข้างหน้าด้วยมันเป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคนโสดก็เจอคนที่ดีและมีความรักที่ดีต่อกันเป็นมันเป็นการเหมือนกับว่าคบหาดูใจกันมาเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละนะคะแล้วก็บางคนบางท่านอ่ะอาจจะเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเหมือนน่าจะยังไม่พร้อมอยู่อ่ะเอเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามีเรื่องอะไรที่ชาวราศีมีนยังต้องคิดต้องเครียดอีก มีการวางแผน คู่ครองคนรักของชาวราศีมีนอาจจะเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือเปล่านะคะหรือว่า คบคุยอยู่กับคนทางไกลนะคะก็เลยมีความหวาดระแวงว่าเอ๊ะ เราอุตส่าห์มาเจอคนดีๆและอะไรประมาณนี้กลัวว่าคนอื่นจะเหมือนกับ มาแย่งเราไปอะไรประมาณนี้ชาวราศีมีนน่าจะคิดนะอู้อุตส่าห์เจอคนดีๆคนที่แบบว่าคลิกกันนะคะเข้ากันได้นะคะเหมาะสมที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนาะก็เลยเหมือนกับว่าเครียดวิตกกังวลว่าเอ๊ะกลัวเขาจะ แอบคุยกับคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นมาแอบชอบแอบรักเขาอะไรประมาณนี้เพราะคิดว่าเขาเป็นคนดีไงคะก็ก็ก็เกิดความหึงหวงขึ้นมาเนาะชาวราศีมีนเนี่ยสำหรับคนโสดคนคบคนคุยนะคะ ส่วนคนมีคู่น่าจะเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะที่เกิดอยู่ในใจอยู่นะอาจจะเหมือนกับว่ายังไม่ตกลงปรงใจนะคะถึงแม้จะเป็นคู่ครองกันแล้วเนี่ยยังไม่ถึงขนาดที่แบบว่าจะตกลงปรงใจมาอยู่กินด้วยกันเลยนะคะแต่ว่าเหมือนกับเอ๊ะมีความใจร้อนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบว่า อยากจะ เดินทางมาหาเนาะถ้าคนเป็นคู่กันนี่น่าจะอยากเดินทางมาเจอกันมาหากันนะคะแล้วก็มาพูดคุยกันเนี่ย คืออาจจะมีการพูดถึงในเรื่องของการที่แบบ สร้างครอบครัวนะคะอยากจะพบเจอกับญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องของชาวราศีมีนแล้วก็เหมือนกับมาสู่ขออะไรประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าเขาคงทำไม่ได้อะมันเป็นเพียงแค่คำพูดหรือว่าความคิดของเขาเท่านั้นที่เขาเคยพูดกับชาวราศีมีนไว้เนาะชาวราศีมีนก็เหมือนกับว่าดีอกดีใจนะก็อยากจะให้เขาเดินทางมาหานั่นแหละแต่มันก็น่าจะเหมือนกับว่าเป็น long distance อ่ะมันเป็นระยะทางที่มันห่างไกลกันด้วยมันน่าจะมาหากันไม่ได้บางคนบางท่านนะคะมีความที่แบบเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นว่าเออความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคือแบบ มันเป็น ความผูกพันนะทางจิตวิญญาณนะถึงแม้ว่าบางคนบางท่าน นะคะอาจจะเหมือนกับว่าแค่ได้คบได้พูดได้คุยกันนะคะแล้วก็สัญญิงสัญญากันว่าเออเราจะให้สถานะกันเป็นคู่ครองคนรักกันนะแต่ว่ายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยสักครั้งอะไรประมาณนี้เนาะบางคนบางท่านคบคุยอยู่กับคนด้วย การสื่อสารนะคะคบคบคุยกับคู่ครองคนรักด้วยการสื่อสาร แบบโซเชียลออนไลน์หรือว่าคบเจอกันในแอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆเนาะกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะเออบางคนบางท่านเนาะบางคนบางท่านชาวราศีมีนที่เป็นคู่ครองคนรักกันอ่ะคือมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้บ่อยนักนะอาจจะนัดแนะเจอกันมาเจอกันบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับว่ามีการที่แบบ อยู่ด้วยกันนะคะวันสองวันคืนสองคืนคืออาจจะเหมือนกับไปเที่ยวกันแล้วก็เจอกันแล้วก็ ตกลงปรงใจมีอะไรกันนะคะลึกซึ้งนิดนึงนะคะแล้วก็ห่างหายกันไปนะคะแล้วก็ คุยกันกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะบางคนบางท่านนี่น่าจะเหมือนกับถ้า The Tower ขึ้นมาน่าจะเหมือนกับปัญหาระยะทางด้วยทำให้เหมือนกับสองคนชาวราศีมีนแล้วก็คู่ครองคนรักไม่สามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่คู่กันได้ตลอดนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของญาติผู้ใหญ่แวดวงสังคมไม่เห็นด้วยประมาณนี้นะคะเพราะว่า มันเป็นการที่แบบ ไม่ได้มาสู่ขอตกแต่งมั่นหมายกันแบบให้มันถูกต้องตามประเพณีก็เลยเหมือนกับว่าญาติผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยประมาณนี้เลยไม่อยากให้อยู่ก่อนแต่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ แต่ถามว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันน่าจะฝ่าฟันแล้วก็ อดทนต่อสู้ด้วยกันไปได้นะ Wheel of Fortune ชาวราศีมีนแล้วก็คู่ครองคนรักเนี่ยน่าจะเป็นคู่กันนะคะ อืม แล้วก็การติดต่อสื่อสารก็ยังมีเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันมันเป็นความคิดถึงกันมากกว่านะคะ แล้วก็อนาคตข้างหน้ามันอาจจะยังไม่แน่นอนนะคะ อาจจะมีการวางแผนบางอย่างที่จะเหมือนกับว่าเดินทางมา เพื่อที่จะพูดคุยกับญาติผู้ใหญ่นะคะ มาสู่ขออะไรประมาณนี้เนาะ ทำไม ในช่วงของเดือนมีนาคมมีแต่แบบว่าหลายราศีเลยนะคะ ที่จะมีการแต่งงานมั่นหมายสู่ขอกันเนาะ มาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์คนโสดคนมีคู่กันดีกว่าเนาะเจ็ดเหรียญมันจะเป็นช่วงของระยะเวลาที่เราจะต้องพิสูจน์แล้วก็รอคอยความมั่นคงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะว่าเขารักเราจริงหรือว่ามั่นคงกับเราจริงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเขากล้าที่จะเข้าหาญาติผู้ใหญ่หรือว่าแวดวงสังคมเราเนี่ยคือน่าจะเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้นะคะน่าจะโฟลว์อ่ะคือน่าจะไปด้วยกันได้แบบคือไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเนาะคือตัวเขาตอนนี้น่าจะ เครียดวิตกกังวลคิดมากว่าเออเขาจะ เข้ามาหาญาติผู้ใหญ่ของชาวราศีมีนยังไงนะคะเขาจะเข้าทางไหนนะคะเพื่อที่จะได้คบ เป็นคู่ครองคนรักกับชาวราศีมีนเนาะตอนนี้เขากำลังคิดอยู่นะว่าเขาจะทำอย่างไรดีอ่ะเออ แต่บางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบ ระแวงเนาะมันเป็นความระแวงหรือว่าคำพูดบางอย่าง ที่ทำให้ ฝ่ายชาวราศีมีนไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคู่ครองคนรักด้วยก็ได้เนาะ เพราะว่าระยะทางที่มันห่างไกลกันดูเหมือนว่าเอ๊ะ ทำไมมีการบ่ายเบี่ยงไม่ไม่รีบตัดสินใจที่จะเดินทางมาหาอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเขาเหมือนกับว่า มีความมั่นใจในตัวชาวราศีมีนแล้วเขาน่าจะเดินทางมาหานะ The Temperance เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ในตัวเขาด้วยนะ คือความมั่นคงในตัวเขาอาจจะยังไม่มีประมาณเนี้ยเขาอาจจะกำลังเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเพื่อให้ความพร้อมในเรื่องของการที่แบบจะมีครอบครัวนะคะเพราะว่าการแต่งงานน่าจะเหมือนกับว่ามีรายจ่ายมากมายนะคะ อืม ก็ลอง รอดูกันไปก่อนนะคะคบหาดูใจกันไปก่อนเนาะสำหรับคนโสดมาดูคนมีคู่กันเรื่องราวความรักความสัมพันธ์น่าจะเหมือนกับว่า Ace of Wands น่ะเป็นเป็นการเริ่มต้นสำหรับคนมีคู่นะคะแต่ว่ายังไม่เปิดเปิดใจหรือว่าเปิดเผยต่อสาธารณชนเลยซะทีเดียวนะยังไม่มีสถานะที่แน่นอนชัดเจนว่าเออคุณคือภรรยาของคนนี้คุณคือแฟนของคนนี้เขาก็ยังไม่เปิดเผยนะแต่ว่าเขามีความจริงใจให้อ่ะ Knight of Pentacles อ่ะคือเขาจะมีความมั่นคงและเขาเขาเชื่อแล้วเขาเชื่อมั่นในจิตใจเขาแล้วว่าเขารักแล้วก็ชอบคุณจริงๆอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะ ยังไม่เปิดเผยว่าคุณเป็นตัวจริงของเขาหรือเปล่าแต่ว่า คุณคือคนที่แบบ ถ้าเขาอดทนนะ ถ้าเขามีความพยายามแล้วก็อดทนที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ ใช้ชีวิตประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณน่ะ น่าจะเหมือนกับว่าคุณน่าจะเชื่อใจว่าอนาคตข้างหน้ามันน่าจะมีความที่แบบสถานะการเป็นครอบครัวเป็นภรรยาเป็นสามีกันในอนาคตเนาะสิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยเออ ต้องเชื่อมั่นในเขานะ เชื่อมั่นในตัวคู่ครองคนรักของตนเองนะว่าเออถึงแม้ว่าบางคนบางท่านคบคุยอยู่กับคนทางไกลระยะทางที่มันห่างไกลกัน ถ้าเรามีความยึดมั่นเชื่อมั่นถือมั่นนะคะ ในความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เชื่อใจเขาเนี่ย ความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าแบบยังระแวงอยู่สงสัยอยู่มันจะเกิดการแบบว่าไม่ไว้ใจกันนะคะ แล้วก็จะต้องจบความรักความสัมพันธ์ลง เพราะว่าชาวราศีมีนจะรู้สึกว่าตัวเองเก็บความรู้สึกแล้วก็มันหนักมันเหนื่อยมันเด็ดเหนื่อย คิดมากเครียดวิตกกังวลนะคะ ระแวงสงสัยหลายอย่างนะคะ ในตัวเขาประมาณนี้เนาะ ความรักคือการเชื่อใจ ความรักคือการให้อภัย ความรักคือการอดทน ความรักคือการต้องต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ จะมีกันและกันตลอดไปเนาะสี่คาถาขึ้นมาปิดท้ายนะคะ มันคืออนาคตข้างหน้าของคุณชาวราศีมีนนะ จะมีการเหมือนกับว่าวาดวางแผนในอนาคตข้างหน้าว่าคุณจะได้แต่งงานแน่นอนนะคะ อืม อยากให้เป็นกองไพ่ของแม่หมอจังเลยนะคะ อ่า เรามาดูในเรื่องของการเงินให้กับชาวราศีมีนกันดีกว่า การเงินของชาวราศีมีนนะคะ ก็จะมีโอกาสดีๆนะคะ อ่า มีการ ทำบุญด้วยนะ มีการแบบร่วมด้วยช่วยกันไปทำบุญช่วยเหลือนะคะ มีงานที่แบบว่าเราจะต้องไปช่วยเป็นเจ้าภาพนะคะ งานบุญด้วยก็ได้เนาะ ก็ ถือว่าเป็นการหนุนนำดวงชะตาชีวิตให้กับชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการแบบส่งเสริมในเรื่องของความรัก ส่งเสริมในเรื่องของการที่แบบว่าขอพรว่าเออ ขอให้บุญหนุนนำดวงชะตาเนื้อคู่ให้เราได้อยู่ด้วยกันนะคะ ขอให้ย่นระยะทางระยะเวลานะคะ ให้ได้เจอกันได้ได้อยู่คู่คู่กันกับคู่ครองคนรักอะไรประมาณนี้นะ ก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักไปเนาะเอ่อบางคนบางท่านน่าจะเหมือนกับว่า อาจจะไปขอพรในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ อาจจะการเงินติดขัดมีปัญหาเล็กน้อยสำหรับบางคนบางท่าน คนที่เป็นคู่ครองคนรักกันนะคะอืม มาดูนะคะ สำหรับ คนที่เป็นคู่นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไพ่กองใหม่ดีกว่าสำหรับคนเป็นคู่อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์เหตุการณ์มีคำแนะนำอะไรบ้าง อืมคิดถึงแต่เรื่องราวอดีตเก่าครั้งเก่าเนาะแล้วก็ไม่ค่อยเปิดอกเปิดใจคุยกันอะไรประมาณนี้ชอบเก็บเงียบนิ่งเงียบอยู่คนเดียวนะคะไม่เปิดเผยให้ อีกฝ่ายหนึ่งรู้นะคะคิดถึง ห่วงใยห่วงหาอยากอยู่ใกล้อยากเจอหน้านะคะมันเป็นความรักทั้งหมดนั่นแหละ นะคะบอกไว้เลยนะถ้าเหมือนกับว่าเราไม่ซีเรียสนะคะไม่จริงจังไม่เครียดนะคะถ้าเรากับเขาคือเนื้อคู่กันคือคนที่ใช่นะคะคือคนที่จะต้องมาอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันแน่นอนเขาจะต้องมีความมั่นคงแล้วก็จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อชาวราศีมีนขอให้ไว้ใจคู่ครองคนรักเนาะคือปัญหาอยู่ที่ว่าชาวราศีมีนนะไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจคู่ครองคนรักคนที่คบที่คุยคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะอ่า มาดูนะคะคำแนะนำในเรื่องของ การเงินให้กับชาวราศีมีนด้วยนะ การเงินจะเป็นอย่างไร Queen of Swords จะต้องเด็ดขาดในการที่แบบว่าจะซื้อสิ่งของจะต้องเหมือนว่าคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีด้วยนะว่า ของที่ซื้อมาใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็การลงทุนลงแรงไปจะต้องเหมือนกับว่าศึกษาหาข้อมูลนะคะสำหรับบางคนบางท่านชาวราศีมีนคิดจะลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจบางอย่างนะจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะถามผู้รู้นะคะ ก่อนที่จะลงมือทำนะคะแล้วก็อนาคตข้างหน้าคือน่าจะได้รับผลกำไรตอบแทนที่น่าภูมิใจนะคะเออ ส่วนโชคลาภล่ะ โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรสำหรับชาวราศีมีนคนที่ชอบเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ ก็ มีพอลุ้นนะคะเก้าเหรียญเนี่ยไม่ใช่พอลุ้นซีจะน่าเหมือนกับว่าจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อนอะ คือเด็ดขาดในเรื่องของการ แบบซื้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภต้องจะต้องเชื่อมั่นใน ตัวเลขในใจของตนเองนะเออแล้วก็อย่าเหมือนกับว่า ผลีผลามหรือว่าใจร้อนหรือว่าทำอะไรที่แบบ ไม่คิดนะคะคือแบบซื้อตามคนอื่นนะคะซื้อไปซื้อไปงั้นแหละซื้อหวานหวานแหอะไรประมาณนี้คือซื้อ อยากซื้ออะไรก็ซื้อโดยไม่คิดถึงในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่า ไม่คิดว่า ในเรื่องของการเงินที่แบบกว่าเราจะได้เงินมาเนาะมันจะต้องแบบลำบากยากเย็นคือชาวราศีมีนอาจจะได้ไม่ได้มีมีการวางแผนในเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่นักนะเออสำหรับบางคนบางท่านไพ่เดอะเดวิลขึ้นมาระวังในเรื่องของการ ถูกหลอกถูกโกงนะคะ การนำเงินไปลงทุนด้วยนะคะร่วมหุ้นส่วนกับคนที่เราไม่รู้จักด้วยประมาณนี้เนาะก็ระวัง ในเรื่องการเงินหยิบยืมนะคะมีคนมาหยิบยืมกู้ยืมเงินอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้คืนนะคะมันเป็นคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีมีนนะคะขอบคุณทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ